สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Art Exhibition นะคะของคลาสเกาหลีเรานั่นเองเนาะอ่าอันนี้นะคะเป็นวันแรกของการทำงานของพวกเรานะคะ วาดฉากโน่นนี่นั่นนะคะ ก็คือนักเรียนทุกคนเก่งมากนะ นี่คือช่วยกันสุดอ่าตอนนี้ก็คือฉากเสร็จแล้วนะทุกคนก็เริ่มระบายสี นะคะ นี่แล้วก็คืออันนี้ก็คือตรงกับวันเกิดเราพอดีนะทุกคน แล้วคือแบบนักเรียนก็คือร้องเพลงอวยพรเราแบบว่าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะคะป่านนี้ดังไปถึงเกาหลีแล้วมั้ง อ่ะตอนนี้นะคะก็คือหลังจากฉากที่ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเอามา ตั้งนะคะ นี่น่ารักมากเลย ดูสิทุกคน อ่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะคลาสเกาหลีก็คือแบบทำแกงกิมจิเลยมีการซ้อมกันเลยทีเดียวนะคะ
ฉันนี่คือวุ่นวายมากนะ คือชิมเดี๋ยวปรุงเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ ตบท้ายด้วยหมูกระทะนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน ถ่ายอะไรกันนักหนาไม่รู้ตอนฉันเผลอเนี่ย ถ่ายกันเก่งมาก แล้วดูหน้าฉัน แต่ละรูปฉันเหนื่อยใจมากนะทุกคน เหนื่อยมากนะ
แต่ละหน้า อะไรอะถ่ายแล้วเหรอ
ตอนนี้คือแบบทุกคนใกล้ที่จะโชว์แต่ละ แต่ละรูปนะ
จะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่อยู่นะคะ ท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ วันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้อใจนะคะ แค่เรากลับบ้านมา เจอคนที่เรารัก กินอาหารอร่อยๆเราก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ การแสดงของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับมาแล้วค่ะแม่
나왔어? 오늘 공부 어때요? กลับมาแล้วเหรอวันนี้เรียนเป็นไงบ้าง
좋아요. 그런데 많이 힘들어요. 숙제는 많이 있어서 ก็ดีค่ะ แต่ว่าการบ้านเยอะมากๆเลยเหนื่อยค่ะ
아, 괜찮아. 아빠는 집에 가고 있어. ไม่เป็นไรนะพ่อกำลังกลับบ้านแล้ว
เน่ หนูเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะคะ
나왔어요 กลับมาแล้วครับ
나왔어. 오늘 좋아요? กลับมาเหรอวันนี้ดีไหม
네, 좋아요 ดีครับ 딸이 어디에 있어요 แล้วลูกอยู่ไหน
저기 있어요 อยู่ตรงนั้นไง
아빠 안녕하세요 สวัสดีค่ะ
오늘 공부 어때요 วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง
많이 힘들어요 เหนื่อยมากๆเลยค่ะ
말해봐 힘들어요 เหนื่อยเหรอ ไหนเล่าให้พ่อฟังหน่อย
난 숙제는 많이 있어서 나는 너무너무 힘들어요. 괜찮아 아니요 아니요.
ราะว่าบางวันอ่ะเยอะ
괜찮아. 비거하면 쉬어요. ไม่เป็นไรนะ ถ้าเหนื่อยก็พักได้
감사합니다 아빠 ขอบคุณค่ะ
저는 우리는 김치찌개를 해줄게. 우리 한번 ทำทำซุปกิมจิกันนะ
ว้าว 엄마
네
좋아요 ดีจังเลยค่ะ
네, 시작입니다. 한국 사람들은 김치찌개는 자주 먹어요. คนเกาหลีนะคะนิยมกินแกงกิมจิกันเป็นส่วนมาก 김치찌개는 김치와 돼지고기가 들어가요. อันดับแรกนะคะเราก็จะใส่หมูกับกิมจิลงไปในหม้อก่อน 먼저 냄비에 돼지고기가 넣어보아요. จากนั้นเราก็จะคนกิมจิกับหมูให้จนเข้ากันค่ะ 그리고 돼지고기가 익으면 김치를 넣어요. คนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าหมูจะสุกค่ะ
삼 분 정도 고기와 김치를 볶아요 หลังจากนั้นนะคะให้เราอ่ะคนหมูกับกิมจิต่อในหม้อประมาณสามนาทีรอให้กิมจินะคะซึมเข้าไปในหมูนะคะ 마지막으로 물이나 육수를 완성이에요 หลังจากนั้นนะคะเราอ่ะใส่น้ำสต๊อกหรือว่าน้ำลงไปในหม้อรอให้เดือดก็จะเสร็จแล้วค่ะ 많은 대파 구조를 넣으면 더 맛있어요 ถ้าเกิดเราใส่เต้าหู้เห็ดหรือว่าต้นหอมลงไปเพิ่มนะคะซุปของเราอ่ะจะมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่ลงไปแล้วรอให้มารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ 감사합니다 ตอนนี้นะคะซุปของเราเสร็จแล้วไม่ทราบว่ามีใครอยากลองชิมไหมคะ ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ 잘 먹겠습니다. อร่อยใช่ไหมคะอร่อยพูดว่ามาชิโซ ใช่ค่ะเก่งมากๆเลย แล้วเราก็จะลองชิมสิ่งที่เราทำด้วยนะคะ 너무 맛있어 อร่อยมากๆเลยค่ะ 아빠ชิมไหมคะ
맛있어요. อร่อยค่ะ
โอเ 오늘은 음식은 너무 맛있어. 나는 너무 행복해요. 아빠 엄마 감사합니다. วันนี้นะคะ อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็รู้สึกถึงความสุขมากเลย ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ด้วยนะคะ 여러분은 감사합니다 ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะโชว์ของเราจบลงแล้วค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะคลาสเกาหลีเราแบบว่ากินแบบสมถะมากเลย แกง
จิหนึ่งหม้อนะคะก็คือหมดแบบ
แกงหม้อหนึ่งก็คือหมดแล้วนะคะ
ไม่เหลือแม้กระทั่งน้ำนะทุกคนเออดูเอาว่ามันอร่อยขนาดไหนนะคะ
หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อะไรอะไรหล่อนมีพิรุธเนี่ยคนละสองชามครูเก็บหลักฐานไว้แล้ว
อืม
ชามแรกใช้คำว่าชามแรก
ชามแรกแต่แค่ใส่แค่เต้าหู้
อ๋อ นี่ไง มีแต่เต้าหู้จริงๆนะทุกคนดูสิ ยูคือเป็น introvert แต่คือหายแล้ว <laughs> อยู่กับครู นี่นะคะ ถ้าเกิดคาบบ่ายไม่มีโชว์นะคะ ก็เราก็รู้เลยว่ามันไปไหนหมดนะคะทุกคน
คลาสเกาหลีกิน
คลาสเกาหลีกิน
ชาชาคือเคี้ยวไม่หยุดเลยนะทุกคน
ทุกคนดูนะ ก็คือแบบทุกคนกินกันหมดแล้วอะแล้วคือแบบไม่นึกถึงเราเลยนะทุกคนดูสิ
อะไรบอกไม่กินเอง
ท่านได้รับชมการแสดงในครั้งนี้ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราจะแบ่งกลุ่มทุกท่านค่ะ ออกเป็นสามกลุ่มค่ะ
ฉันเป็นคนเรียบร้อยมากนะ แต่ทำไมลูกศิษย์ฉันเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> เต้นไม่หยุดเลยเธอ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Art Exhibition ของไฟฟ้าศูนย์บางกอกน้อยค่ะ
โต๊ะเราก็คือกวาดรางวัลไปหมดแล้วนะคะ จะจบงานละ อันนี้ก็คือลงมาถ่ายรูปนะคะกับ ผู้ปกครองนักเรียนนะคะ แล้วก็ ซี อี โอ แล้วก็ ทุกคนทุกๆคนนั่นเอง <laughs> จำไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะคะ คนค่อนข้างเยอะมาก อันนี้ก็คือแบบว่าจะจบงานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าหญิงนะคะ ขอบคุณ เอ่อชาชา ยู แล้วก็เปียโนนะคะ แล้วก็น้องนินจามากๆเลยนะคะ ที่ทำให้
ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า
คลาสเกาหลีของเราได้รับคำชมอย่างล้นหลามมากมายขนาดนี้เนาะ
มาทำงานมาแบบเออมาสม่ำเสมอค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่แอร์พี่สีพี่เอ็มค่ะ ขอบคุณคุณช่อด้วย
เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ จริงๆคลิปนี้ก็คือแบบครูก็ตัดไปมั่วๆนะคะ แค่แบบอืมครูรู้สึกว่าทุกอย่างมันดีนะคะ ครูก็เลยแบบว่าอยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำใน ที่เราสามารถที่จะกลับมาดูได้นั่นเองนะคะ ครูรักทุกคนนะ
แล้วก็คุณชอบอัดคลิปไว้นะอันเนี้ย คานเกาหลี ไม่ได้หงุดหงิดเลย แต่พี่อ่ะพูดว่าอะไร ขอร้องมาเถอะมาช่วย ไม่เคยว่าเลย แบบพิมพ์ลงในกลุ่มว่าแบบให้พี่กราบเท้าก็ได้มาช่วยพี่ ไม่มีใครมาเลย มันเหนื่อยนะ แต่แบบ ก็คืออยากให้แบบว่า เก็บความตั้งใจนี้ไว้แบบความพยายามของเราอ่ะ เก่งมากแล้วนะรู้ว่า ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณค่ะ
เอ่อขอบคุณทุกคนที่ทำอย่างเต็มที่ค่ะตลอดที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ว่าทุกคนเหนื่อยค่ะ เอ่อพี่ว่างานที่พวกหนูเตรียมตัวตลอดที่ผ่านมา พวกเราคงแบบว่าได้เรียนรู้ทั้งการทำงาน เรียนรู้การทำงานกับคนอื่น เรียนรู้การทำงานกับเพื่อนในคลาสเรียนรู้ว่าการทำงานกับแต่ละคนที่มีความไม่เหมือนและความแตกต่างจากเรา เราต้องทำงานกันยังไง
อืมแต่นี้งานก็จบแล้วนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสอง เนาะแล้วก็นี่ลูกศิษย์ที่พัดผ้าของฉันเอง <laughs> นะคะ ขอบคุณครูโซเฟียด้วยนะคะ ที่มาถ่ายรูปด้วยกันเนาะ นี่ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ แล้วฉันก็กลับบ้านแบบ อืมฝนตก ฝนตกมาก แล้วฉันก็เปียก แล้วฉันก็กลับมาไม่สบาย เป็นไข้เลยนะคะ ไม่เป็นไรฉัน happy อืม ขอบคุณมากค่ะ